ค่ะท่านคะณวันนี้ความสำเร็จในเรื่องของการขุดคลองสุนัขหอนเป็นอย่างไรบ้างแล้วคะแล้วก็จะมีการขยายอย่างไรต่อไปคะ
คือในเรื่องของการขุดลอกคลองสุนัขหอนนะครับ ซึ่งณเวลานี้สามารถพูดได้อย่างเต็มปากว่าเรียบร้อยหมดแล้วเพียงแต่ระยะ ที่เหลืออีกประมาณ10 กว่ากิโลเนี่ยนะครับก็อยู่ขั้นตอนที่ทำต่อไป เราจะทำให้แล้วเสร็จภายในปีนี้นะครับ หลังจากเสร็จภารกิจตรงนี้นะครับเราก็จะไปขุดลอกที่ คลองมหาชัยต่อนะครับก็จะทำขุดลอกทั้งสองคลองให้พี่น้องชาวจังหวัดสมุทรสาครต่อไปนะครับ
ตรงนี้ในเรื่องของงบประมาณกับคลองมหาชัยตรงนี้ค่ะท่านจะมีการผลักดันให้กับทางจังหวัดอย่างไรบ้างคะ
ส่วนของคลองสุนัขหอนตอนนี้จบไปแล้วนะครับงบประมาณที่เหลือ50 ล้านนี่ถูกโอนมาแล้วนะครับแล้วก็อย่างที่เห็นครับปฏิบัติการแล้ว ส่วนคลองมหาชัยใช้เงินประมาณสัก30 กว่าล้านนี่เดี๋ยวผมจะไปหารือกับท่านรองนายกท่านพลเอกประวิตรนะครับวงษ์สุวรรณต่อไปนะครับ
คลองมหาชัยนับเป็นความหวังอีกความหวังหนึ่งของคนสมุทรสาครคาดว่าตรงนี้เราจะได้มาในเรื่องของการขุดคลอง
มันอยู่ในแผนอยู่แล้วครับอยู่ในแผนอยู่แล้วนะครับ
นอกจากสองคลองหลักแล้วนี่มีแนวโน้มที่จะ ขุดลอกคลองสาขาไหมครับ
คลองสาขาก็ต้องทำต่อไปฮะ ขอให้คลองหลักสองคลองนี้เรียบร้อยก่อนคลองสาขาก็จะเป็นคลองต่อไปที่เราจะต้องมีการขุดลอกต่อไปนะครับอยู่ในแผนอยู่แล้วครับ
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเองครับแฟนแฟนเพลงของผมคำรณ
ทุกจุดนั้นมีความสำคัญยิ่งนะครับต่อการทำงานของสำนักเครื่องจักรกลกรมชลประทานแต่จุดนี้ค่อนข้างจะมีความสำคัญมากเพราะว่ารัฐมนตรีนั้น หางบนะครับมาให้ทำงาน ทั้งนี้เพื่อช่วยพี่น้องประชาชน ให้ได้รับความสะดวกสบายจากคลองหมาหอนนี้ ก็เรียนถามผอ.สำนักเครื่องจักรกลนะครับว่า จุดนี้เราทำยังไงบ้างเพราะว่านี่เป็นครั้งที่2ที่เราเข้ามานะฮะ
ครับก็วัน ไอ้คลองไอ้สุนัขหอนเนี่ยนะครับเป็นการขุดลอก ของนโยบายของรัฐบาลนะครับซึ่งท่านพลเอกประวิตร ท่านได้กำชับให้กรมชลประทาน ดำเนินการขุดลอกนะครับ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรก็ได้กำชับท่านอธิบดี กรมชลประทานให้สำนักกลเนี่ย เข้าดำเนินการขุดลอก โดยจริงๆแล้วการขุดลอกครั้งนี้นะครับ ท่านรัฐมนตรีช่วยธรรมนัสได้ ติดตามนะครับได้ติดตามแล้วก็ได้ มีนโยบายให้สำนักเครื่องจักรกลนะครับเข้ามาดำเนินการตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ปีที่แล้วเราได้ดำเนินการขุดเสร็จไปแล้วนะครับ ปีนี้ก็เป็นระยะ2นะครับที่เราดำเนินการขุดซึ่ง ระยะ2เนี่ยทั้งหมดรวมแล้วก็ประมาณ24กิโล600เมตรนะครับแล้วก็ตอนนี้เราได้ดำเนินการไปประมาณสัก1ใน3นะครับซึ่งเราเพิ่งได้รับงบประมาณมาประมาณสัก เดือนเศษๆนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยท่าน รัฐมนตรี ช่วยธรรมนัสเนี่ยมาติดตามงานความก้าวหน้าของการดำเนินการขุดลอกคลองหนองหมาหอนครับ
โดยจัดเครื่องจักรกล เข้ามาดำเนินการในพื้นที่นะครับทั้งหมด37ชุด ประกอบด้วยเรือขุดหัวสว่าน4ชุดนะครับเรือแมคโครลงโป๊ะสำหรับขุดกุยทางนะครับระยะทาง 24.4 กิโลเมตรนะครับ จากวัด ธรรมโชตินะครับไปจนถึงวัดน้อยน้องหงส์นะครับหลังจากที่แมคโครลงโป๊ะเก็บริมตลิ่งแล้วนะครับเรือขุดหัวสว่านจะขุดท้องคลองนะครับเขาจะกดหัวสว่านลงไปนะครับแล้วก็หมุนแล้วก็ดูดเลนนะครับแล้วก็ส่ายไปซ้ายส่ายไปขวานะครับจะมีลวดสลิงนำการบังคับอยู่ครับนะครับ
เต็มที่สำหรับ
คลองสุนัขหอน
จังหวัดอะไรคะ
สมุทรสาคร นี่คือเจ้าของพื้นที่ ใช่นายยาวไหมฮะ <laughs> ยาวเหมือนกันนะครับเจ้าของพื้นที่เรา ยังไงฮะท่านพูดสักนิดนะฮะ
ครับการขุดลอกคลองสุนัขหอนนะฮะสงครามนี่ ก็ ทั้งหมดเลย30กว่าโลที่เป็นระยะที่2ที่เรา ขุดลอก24กิโลกับ600เมตร สมัยก่อนเป็นคลองที่ขึ้นเติน ลำน้ำ ไม่สามารถระบายออกการขุดคลองนี้ประโยชน์ที่ประชาชนได้รับคือการระบายน้ำของจังหวัดสมุทรสาคร ตลอดจนได้การระบายน้ำของจังหวัดสมุทรสาครแล้วยังได้มีโอกาสที่ในจังหวัดได้กักเก็บน้ำไว้ให้ชาวพืชสวน ไว้ใช้ตอนหน้าแล้งด้วยครับผลประโยชน์มันมากมายครับผม
ใครคุมที่นี่
คนนี้
สมุทรสาคร
บ้านสาวนาเกลีย ดีใจ ได้ไปเมืองสมุทร ไม่เคยจะหยุดเมืองสมุทรสาคร บ้านสาวนาเกลือโอ้โหเหลือเฟือแน่นอนสมุทรสาครโอ้เมืองนี้ช่างดีจริงเอ้ยแต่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  แต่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 
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเองครับแฟนแฟนเพลงของผมคำรณ
คำรณคำรนมาแล้ว มาแล้วมาแล้วคำรน